เป็นสิทธิความชอบธรรมของพี่น้องประชาชน เราจะเข้าไปแจ้งความก็ไม่ยอมรับการแจ้งความอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่น ภายในแกะลวดหนามครับดำเนินการแล้วครับพี่น้องครับ ถ้ายังมาเรายังไม่สายนะถ้าจะมาเจรจาแล้วส่งคนมารับแจ้งความอ่ะไม่สาย แต่ถ้าคุณไม่มานี่เราก็จะขอไปใช้สิทธิ์เข้าไปแจ้งความนะจ๊ะ เพราะสื่อเป็นพยาน ค่อยๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆรื้ออย่างเดียวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรแค่รื้ออย่างเดียวไม่ต้องอ้ว อย่ารื้อกับอ้วเอาแค่รื้ออย่างเดียวอ้วที่หลัง บอกว่าเธอบ้านเมืองนี้ทำไมมัน
เอาไม่ต้องเอา เดี๋ยวโทษครับโทษครับขอเหล็กก่อนขอเหล็กก่อน โทษนะครับโทษนะครับ
พี่น้องเอ้ย
โทษนะครับโทษนะครับ
พี่น้องเอ้ย ร้อนไม่ร้อน